หมดปัญหาที่นอนข้าวหลวง ด้วย iProof ผ้าปูที่นอนกันน้ำกันไรฝุ่น
นี่เลยค่ะ ไอเทมเด็ดของแม่บ้านลูกอ่อนนะคะ ที่จะต้องมีติดบ้านเลย ผ้าปูที่นอนกันน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยแบเบาะหรือวัยที่กำลังจะฝึกเลิกแพมเพิร์สอย่างน้องไทก้านะคะ สามารถใช้แทนผ้ารองฉี่ได้เลยค่ะ และเนื้อผ้าของเขานะคะ ก็คุณภาพดีมากค่ะ นุ่มลื่นนะคะ นอนสบายเลย ผลิตจากเนื้อผ้าแท้ค่ะ ไม่ใช่พลาสติก สามารถกันน้ำได้จริง เนื้อผ้าเคลือบด้วยฟิล์มชนิดพิเศษ แถมยังช่วยในเรื่องของการป้องกันไรฝุ่นอีกด้วย บ้านไหนที่มีลูกเป็นภูมิแพ้นะคะ แม่กิฟแนะนำเลย ต้องมีค่ะ iProof ผ้าปูที่นอนกันน้ำกันไรฝุ่น